ข้าวหน้าแกงกะหรี่อาหารธรรมดาแต่ได้มิชลิน ถ้าจะขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วป่ะโดโมโดโมสวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อกิ๊กจากช่องกินอยู่ดีนะคะ เที่ยว osaka ครั้งหน้าอยากให้ไปลองข้าวหน้าแกงกะหรี่แต่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะว่าร้านนี้ได้การันตีมิชลินมาเลย ป้ายร้านขนาดใหญ่มองหาง่าย จากนั้นเดินขึ้นบันไดไปที่ชั้น สอง ร้านขนาดไม่ใหญ่มากมีประมาณ ห้า โต๊ะ แต่ใครมาคนเดียวสามารถนั่งเคาน์เตอร์ได้ เมนูแนะนำหนีไม่พ้นข้าวหน้าแกงกะหรี่หมูทอด หมูทอดมาชิ้นใหญ่ แถมน่ากินมาก ข้าวของที่นี่จะเป็นสีเหลือง หมูทอดทอดมาอย่างดี หมูนุ่มใครใส่ฟันปลอมก็เคี้ยวได้นะ และอีกเมนู ข้าวหน้าแกงกะหรี่เนื้อวากิวทอด ใส่เนื้ออย่างเราไม่มีผิดหวัง แกงกะหรี่ของที่นี่เผ็ดนิดๆกลิ่นเครื่องแกงจะไม่ฉุนมาก แค่ลองไปคำเดียว ไม่แปลกใจทำไมถึงได้มิชลิน แต่ยังมีข้าวแกงกะหรี่อีกหลายเมนู อยากให้ไปลองกับตาตัวเอง เราไปตั้งแต่ร้านเปิด แต่ประมาณ ห้า นาทีคนก็เต็มร้านแล้ว แนะนำให้ไปเร็วๆเพราะร้านไม่ใหญ่มาก ร้านหาง่ายอยู่ที่ย่านชินไซบาชิ ร้านนี้เลยวัตานาเบะคาเลพิมพ์หาใน Google Map ก็ขึ้น แต่ร้านอร่อยในญี่ปุ่นยังมีอีกมากมาย ฝากทุกคนติดตามช่องกินอยู่ดีด้วยนะคะ